บทที่สาม สมการกำลังสองตัวแปรเดียว สมการกำลังสองตัวแปรเดียว คือสมการที่อยู่ในรูป เอ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก บี เอ็กซ์ บวก ซี โดยที่ a b และ c เป็นค่าคงตัว และ a ไม่เท่ากับศูนย์ a คือค่าคงที่ที่อยู่หน้าพจน์กำลังสอง b คือค่าคงที่อยู่หน้าพจน์กำลังหนึ่ง c คือค่าคงที่ สมการกำลังสอง เอ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก บี เอ็กซ์ บวก ซี a b และ c เป็นค่าคงตัว โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ พจน์ b c อาจเป็นศูนย์ได้ทำให้เราไม่เห็นแต่พจน์ a ห้ามเป็นศูนย์ แสดงว่าเราเห็นสมการตัวแปรยกกำลังสองและมีตัวแปรเดียว สมบัติที่ใช้ในการแก้สมการกำลังสอง เอ บี เท่ากับศูนย์ แล้ว เอ เท่ากับศูนย์ หรือ บี เท่ากับศูนย์ ขั้นตอนการทำ แยกตัวประกอบด้วยวิธีต่างๆ ให้สมการอยู่ในรูปผลคูณ สอง แทนแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์เพื่อหาคำตอบของสมการ สาม ตรวจคำตอบของสมการเสมอ การแก้สมการโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสอง เป็นวิธีการแก้สมการแบบพิเศษที่ต่างจากรูปแบบทั่วไป มักจะใช้กับสถานการณ์ที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบแบบปกติได้ โดยวิธีการแก้สมการในรูปแบบนี้จะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนหลัก ให้บวกจำนวนที่ทำให้สมการนั้นอยู่ในรูปยกกำลังสองสมบูรณ์ได้ และลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากัน สอง ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์แยกตัวประกอบในส่วนที่แยกได้ สาม ใช้สูตรผลต่างกำลังสองแยกตัวประกอบอีกครั้ง สี่ จัดรูปใช้นิยาม เอ บี เท่ากับศูนย์แล้ว เอ เท่ากับศูนย์หรือ บี เท่ากับศูนย์เพื่อหาคำตอบ แก้สมการในโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสอง หนึ่ง เมื่อเจอสมการที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบตามปกติได้ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก ยี่สิบหก เอ็กซ์ บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า เท่ากับศูนย์ ให้บวกจำนวนที่ทำให้สมการนั้นอยู่ในรูปยกกำลังสองสมบูรณ์ได้ และลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากัน เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สอง สิบสาม ยกกำลังสอง เอ็กซ์ บวก สิบสาม ยกกำลังสอง ลบ สิบสาม บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า เท่ากับศูนย์ สอง ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์แยกตัวประกอบในส่วนที่แยกได้ เอ็กซ์ บวก สิบสาม ยกกำลังสอง ลบ สี่ เท่ากับศูนย์ สาม ใช้สูตรผลต่างกำลังสองแยกตัวประกอบอีกครั้ง เอ็กซ์ บวก สิบสาม ยกกำลังสอง ลบ สอง ยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ เอ็กซ์ บวก สิบสาม บวก สอง เอ็กซ์ บวก สิบสาม ลบ สอง เท่ากับศูนย์ สี่ จัดรูปแล้วใช้นิยาม เอ บี เท่ากับศูนย์แล้ว เอ เท่ากับศูนย์หรือ บี เท่ากับศูนย์เพื่อหาคำตอบ เอ็กซ์ บวกสิบห้า เอ็กซ์ บวกสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ เอ็กซ์ เท่ากับลบสิบห้า หรือลบสิบเอ็ด การแก้สมการกำลังสองโดยใช้สูตร เราสามารถแทนตัวแปร a b และ c ที่ได้จากการจัดรูปสมการกำลังสองในรูปแบบทั่วไปลงไปในสูตรได้เลย โดยปกติจะมีคำตอบออกมาทั้งสองคำตอบ